ครับสวัสดีครับ พี่น้องวันนี้เป็นวัน เทศกาลนะครับการลอยกระทงก็มีการทำกระทงกันนะครับ แต่ผมทำไม่เป็นหรอกครับ <laughs> ผมเป็นคนทำไม่สวยครับ ก็เลยมาดูฝีมือของ คุณหลานกับคุณพี่สาวนะครับก็ เขาให้ถ่ายได้แต่เขาห้ามถ่ายใบหน้านะครับ แล้วก็จะไม่พูดด้วยครับ มาดูฝีมือครับนี่ครับ สวยๆครับกลางครับ จับที่ร้านได้ดีกว่า สวยกว่านะครับนี่ครับ ดูครับ ความสวยงามของแต่ละอันนะครับ นี่ครับ แต่ละแบบนะครับ มีคนสั่งนะครับเขาต้องทำนะครับถ้าไม่มีคนสั่งเขาก็ไม่ทำเหมือนกันครับ <laughs> สุดยอดเลยครับ มาดูอันเล็กๆครับ ดูหมากผักกระเฉดก็เป็นกลีบกระทงได้นะครับเนี่ยหมากผักกระเฉดเล็กๆนะครับ เป็นกระทงรักธรรมชาตินะครับไม่ใช่ทำลายธรรมชาตินะครับ เปื่อยทุกอันครับ นี่ครับ ความสวยงามของแต่ละอันนะครับ สุดยอดเลยครับ สวยจริงๆเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปชมวิธีการทำ สักอันหนึ่งนะครับ ไปครับขอเวลากลับกล้องก่อนนะครับ ฝีมือของคุณหลานครับ ดูครับ ความสวยงามนะครับ จัดแต่ง ฝีมือหรือไม่ฝีมือก็ลอง ติชมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับพี่น้อง บางทีเราไม่อยากจะชมตัวเองครับ ว่าสวย อยากได้ยินคำชมจาก พี่น้อง นะครับ FC คนที่เข้ามาดูนะครับ ทุกท่านนะครับ ดูครับ ดูอุปกรณ์ครับ ไม่มีอะไรเยอะครับ บางอันก็ขี้เกียจพับก็เอาใบไม้นะครับกวักมรกตมาทำกลีบเล็กๆนะครับ อันไหนพอทำ กลีบได้ใบตองก็ไม่เยอะครับ สุดยอดสวยงามครับ สุดยอดครับสวยๆยกขึ้นมาดูหน่อยสิ โอ้สุดยอดเลยครับสวยครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูต่ออีกอันครับ ดูครับความสวยงามครับ สุดยอดเลยครับ สวยๆนะครับ
อันนี้สิมีดอกไม้อยู่เดะเนาะ แม่นบ่แปม
ไปครับ ดูครับพี่น้องนี่ สรรหาครับนี่คือกลีบจากใบกกกวักมรกตนะครับ ใช้ใบกวักมรกตนี่ครับลำต้น ลำใบของกวักมรกตครับ เอาใบมาทำกลีบ นะครับ ก็ขึ้นอยู่การจัดเรียงนะครับ ความสวยงามนะครับ ครับนี่คือกวักมรกตครับ ประมาณนี้นะครับสวยๆครับ ไปครับ ครับก็ <laughs> หลังจากไปถ่าย คุณหลานกับคุณพี่สาวทำกระทง ผมก็กลับที่ครับกลับมานอนตอบคอมเมนต์กันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ